ไอซ์ ณภัชรินทร์ขายเสื้อคุณพ่อค่อมนำเงินบริจาคมูลนิธิรามาธิบดี หนึ่งแสน บาท นับว่าเป็นข่าวร้ายของวงการตลกที่สุดอีกครั้งเมื่อ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ได้สูญเสียน้าค่อมชวนชื่น ตลกรุ่นใหญ่มากฝีมือจากโรคโควิด สิบเก้า เป็นคนแรกของวงการบันเทิงไทย ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนๆวงการตลกและวงการมายา และก่อนหน้านี้ทางด้านลูกสาวของน้าค่อมชวนชื่นอย่างไอซ์ ณภัชรินทร์เปิดประมูลเสื้อพ่อค่อมชวนชื่นตัวเดียวในโลกนำรายได้ทั้งหมดบริจาคมูลนิธิรามาธิบดี โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ไอแบงค์ไดอารี่ และได้โพสต์ระบุข้อความว่าเสื้อตัวนี้เปิดประมูลรายได้ทั้งหมดร่วมบริจาคกับมูลนิธิรามาธิบดี เริ่มที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นตัวที่ผลิตตัวอย่าง ข้างหลังสกรีนตัวหนังสือตกบรรทัด มีแค่ตัวเดียวในโลก ปิดประมูลวันพฤหัสนี้ และล่าสุดไอซ์ ณภัชรินทร์ขายเสื้อคุณพ่อค่อมนำเงินบริจาคมูลนิธิรามาธิบดี หนึ่งแสน บาท โดยงานนี้ไอซ์ ณภัชรินทร์นั้นก็ได้โพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมว่าไอซ์ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้ โดยการซื้อเสื้อไอสัตว์ของคุณพ่อนะคะ ขอให้ทุกท่านและคนในครอบครัวของท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะคะขอโทษสำหรับบางท่านที่ซื้อเสื้อคุณพ่อไม่ทัน เพราะเราผลิตมาจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ ไว้มีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวไอซ์จะชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญกันอีกนะคะ